พอต่อไปก็จะทำพิธีคารวะก่อน พอคารวะเสร็จแล้วก็ถึงอธิษฐานพรรษา ทำพิธีคารวะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เสร็จแล้วก็คารวะกันเอง ขอโทษ ซึ่งกันและกัน เมื่อขอโทษซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็จะได้ทำความเพียร โดยที่ไม่มีอะไรคาใจแต่ละคน แต่ละองค์ ได้ปรนนาซึ่งกันและกัน ให้ตักเตือนกันได้ด้วย ตอนนี้ถึงว่า เมื่อขออภัยกันไว้ก่อนแล้วจะตักเตือนอะไรก็ว่ากันได้เต็มที่ พอได้ปรนนาไว้ซึ่งกันและกันแล้วได้ขอขมาซึ่งกันและกันแล้ว ไม่ถือโทษโกรธเคืองซึ่งกันและกัน นี่คือความหมายของการขอขมา นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บุทเทปมาเดนะ ดาวารัตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังขมาตุโนพันเต ธัมเมปมาเดนะ ดาวารัตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังขมาตุโนพันเต ธัมเมปมาเดนะ ดาวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมาตุโนพันเต สังเคปมาเดนะ ดาวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมาตุโนพันเต มุทเทปมาเดนะ นวารตเยนะกตัง สัพบังอปราทังขมตุโนพันเต ธัมเมปมาเดนะ นวารตเยนะกตัง สัพบังอปราทังขมตุโนพันเต เคปมาเดนะ นวารตเยนะกตัง สัพบังอปราทังขมตุโนพันเต ลง อหังขมามิตุมเหหิปิเมขมามิตบัง จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง เอากราบกราบพร้อมกันเลยก็ได้พวกโยมกราบพร้อมๆกันที่ รัตนัตเย อาหังขมามิตุมเหหิปิเมขมามิตบัง เอาเงยหน้าขึ้นรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังสัพเพปเรนตุสังกปา จันโดปนาราโสยถามณีโชติ ราโสยถาน
สัพพิติโย วิวัจจันโน สัมภะโลโควินาศโน สั
สัพพะ
มบาสังฆานุภาเว
ภาเวนัส
นะ ส
ดา
ดาโส
โส
ทิ
ทิ
ภาวันตุเต
ภาวันตุเต